เชโอเค ผู้เชี่ยวชาญแนะนำแล้วอ่ายังไม่ผู้เชี่ยวชาญ ที่ที่ร้านเปิดร้านอาหารหรือเปล่าซิตี้ อ้าวอ้าว
ไอโรตีชุบไข่
อ้าว
มา
โอ้ แน่นอนแน่นอนเลยโอ้
Bakso lagi mak, bakso bawang.
ช็อตเด็ดนี่แหละช็อตเด็ดเลย
Lagi siapa?
อืม
เฮ้เฮ้เฮ้
อืม
Pinggir, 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 pinggir.
<laughs>
Pinggir kan kedah, kan kedah.
ทุ่มเทมากอาจารย์เรื่องถ่ายรูป
มันเป็นขนมสองบาทที่เราทานมานะคะ
ได้เป้ได้เป้ได้เป้
ได้เลย แล้วเราก็กินเอง
ไม่
เดินตาม
ไม่ใช่ดิเขาไม่ได้
<laughs> ซูเปอร์แมนมาแล้วซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนวิ่งมา ตอนนี้เราอยู่ปลายสุดของถ้ำมัจฉา นักศึกษา ก็กำลังสนใจ นักศึกษาวิชาภาควิชาภูมิศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี สนใจทางด้าน biogeography ของ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในถ้ำต้องขอขอบคุณที่ พิทักษ์อ่อนวิเศษนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
Saya nak tinggi tak mana.
ลำดับต่อไปเป็นไข่เจียวซันวา
Malu aja ya boy.
ควบคุมการผลิตโดยคราวนี้ให้ แวร์เป็นควบคุมการ
Kalau kasut pok pok pok
อ่า
Di sejak dia
เอาบรรยายด้วยสิ เชฟเชฟ
Untuk lama
นี่นะคะเราใส่ไข่ไปแล้วนะคะ
บรรยายด้วย บรรยายด้วยอ่า บรรยายด้วยบรรยายด้วย
Dua ni makan sikit balak. Ah.
เราใส่ไข่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ปลากระป๋องตามนะคะ
บรรยายบรรยายด้วย อืม โอเค อ่า
ใส่อะไรบ้างในนั้นใส่ทุกอย่างที่มีใส่ทุกอย่างค่ะยกเว้นความอร่อย
ข้าวอาชูโร
อ่าอ่าปิดปิดเอาเอาบรรยายจบบรรยายจบตอนจะไปจบตอน
Eh, dia tak masak.
พี่ดัก
ก็เสร็จยัง
Oh, tak pandai review ini.
นี่อันนี้เป็นอ่าผู้คุณสื่อนี่คุณสื่อใช่ไหม